นี่แหละชีวิต คืนที่อบอุ่น เครื่องดื่มเย็นๆ และไม่มีใครนอกจากฉันที่กำลังดูดาวบนฟ้า อยากนอนอยู่นี่จนเช้าเลยอะ คืนที่ดีก็ต้องมีเหล้าที่ดี ฉันหวังว่าทุกวันจะเป็นแบบนี้นะ นี่เพื่อน เธอกำลังบังวิวฉันอยู่นะ
ฮะ กำลังดูดาวอยู่นะ
มีใครเคยบอกเธอหรือยังว่า เธอเสียงเหมือนร้อยโทลิเลียมากเลยอะ คนที่ขี่เลส38เคยได้ยินไหม ไม่มีใครเคยบินได้เหมือนเธอเลยนะ
ก็แน่สิ
โอ้คุณพระ นั่นยังเหมือนเธอเลยอะ
แกล้งโง่ต่อไปนี่แหละ และเดี๋ยวฉันจะเตะตูดนายราวกับว่าเธอมาเตะเอง
ร้อยโทลิเลียครับ ทหารอากาศชั้นเยี่ยมพร้อมรับใช้ท่านครับ
นายเป็นยามของโกดังหรือเปล่า
ใช่ครับ
ยืนตรงๆทหาร เร38ของฉันอยู่ในโกดังของนายเพื่อรับการซ่อมบำรุง และฉันต้องการให้นายถอนเวทมนต์แรงโน้มถ่วงออก
เวทมนต์แรงโน้มถ่วงเหรอครับ
ถ้านายไม่เข้าใจเรื่องที่ฉันพูด ก็ไปตามคนที่เข้าใจมาซะ ฉันต้องการมันวันนี้
โอ้ใช่ เวทมนต์แรงโน้มถ่วง ใช่ใช่ใช่ผมรู้ ตามผมมาเลย เดี๋ยวผมจะพาคุณไปโกดังเอง
นายแน่ใจนะว่าถอนเวทมนต์ได้
ทำได้ครับท่าน พวกเขาฝึกผมมาแล้วว่าต้องแก้ได้ ไว้วางใจผมได้เลย
นำทางเลยทหาร เปิดมันออกมา
โอ้ ผมจำบรรจุภัณฑ์นี้ได้ ผมเคยคิดว่ามันคือเรื่องล้อเล่นหรือมีคนชื่อเหมือนคุณส่งมันมาน่ะ ใครจะไปคิดว่าคุณจะมาที่เท็กซัสด้วยตัวเองแบบนี้อะ
เร็วเข้าทหาร เปิดกล่อง เดี๋ยวนี้
ท่านครับ ผมรู้ว่าคุณอยากได้เร็วๆนะ แต่ ผมไม่มีอำนาจในการถอนเวทมนต์นี้
ถ้านายทำไม่ได้ก็ไปตามคนที่ทำได้มา ฉันจะไม่พูดเป็นครั้งที่สามนะ
ความจริงคือไม่มีใครแล้วครับ เหลือแค่ผมคนเดียว ผมถูกทำให้เป็นทหารทางอากาศชั้นเยี่ยมเพื่อทำงานนี้ ผมยังฝึกฝนอยู่คุณก็เห็นนี่ คนอื่นๆไปที่สำนักงานใหญ่หรือจากไป ผมไม่รู้ว่าพวกเขาไปไหนแล้ว แต่พอพวกเขามอบความรับผิดชอบงานที่ยิ่งใหญ่แบบนี้กับผม ผมแน่ใจว่าผมต้องมีอนาคตที่สดใสแน่นอน
นายเพิ่งบอกว่าไม่มีอำนาจ แต่ไม่ได้ไม่มีความสามารถใช่ไหม ฉันมีตัวเลือกให้นายสองตัวเลือก 1. ถอนเวทมนต์เดี๋ยวนี้ กับ 2. ให้ฉันเตะตูดนายแล้วหลังจากนั้นค่อยถอนเวทมนต์
ก็
เลือกไม่เอาคำพูดไร้สาระแล้ว
ผมเลือกอันที่สองนะ
ฮะ
<laughs> คุณก็เห็นว่าผมไม่ดีที่ช่วยถอนเวทมนต์ออกนะ แต่ผมได้ทำด้วยตัวเองไม่ได้จริงๆ ผมเป็นแค่ทหารอากาศชั้นเยี่ยม ไม่สามารถตัดสินใจเรื่องพวกนี้ได้ครับ ดังนั้นคุณต้องทำร้ายผมเพื่อหลีกเลี่ยงการสอบสวนในอนาคต วันหนึ่งหลังจากที่ผมได้รับการเลื่อนตำแหน่งแล้ว ผมจะได้สามารถช่วยเหลือคุณได้ ที่ผมจะพูดก็คือคุณเป็นนักบินที่ยอดเยี่ยมที่สุดที่ผมเคยเจอมา ผมยังทำสมุดภาพรายงานกับการบินของคุณอยู่เลย
โอเค อย่ากรีดร้องเลยทหาร มาเริ่มกันเถอะ
พอแล้ว พอแล้ว เท่านี้มันก็พิสูจน์ความบริสุทธิ์ของผมได้แล้ว ผมจะถอนเล่มมนต์ออกเดี๋ยวนี้แหละ
โอ้ นายเกือบทำฉันตาบอดนะ ขอบใจทหาร เหลืออีกอย่างหนึ่ง
ครับผม
นายรู้ไหมว่าทำไมพวก Zeno ถึงถอนตัวกระทันหันกัน
อืม พวกเขาบอกว่ามันคือคำสั่งจากเบื้องบนนะครับ
เบื้องบนเหรอ
นั่นก็คือทั้งหมดที่ผมรู้ นั่นก็คงจะเป็นเพราะว่าพลเรือเอกอีกอร์โมโหมากที่วิดีโอคลิประเบิดสุญญากาศหลุดออกไปนะครับ แต่นั่นก็แค่ข่าวลือตั้งแต่มีการโยกย้าย เรื่องประหลาดก็เริ่มเกิดขึ้น
เช่นอะไรบ้าง
เราได้รับการเยี่ยมเยียนจากกลุ่มที่เรียกว่าภาคีแห่งการตื่นรู้นะครับ และตอนนี้ชาวนาก็เริ่มหยุดดูแลทุ่งนาปศุสัตว์และแกะก็ถูกทิ้งไว้ในถิ่นทุรกันดาร ชาวบ้านทั้งหมดไปรวมตัวกันสร้างความหวังชื่อว่าซัฟเฟอเรอร์ จะนำความสุขตลอดกาลมาให้ ผมไม่รู้ว่าใครคือซัฟเฟอเรอร์ แต่เขาไม่น่ามาดี
พวกเขาเหล่านั้นอยู่ที่ไหนในเมือง
ผมคิดว่าที่ไกลๆหน่อย ที่ที่เรียกว่าโมเทลทิวส์เดย์นะครับ
ชิปและโวติน ฉันต้องกลับไปแล้ว ไปจากที่นี่กันเถอะสาวน้อย
เดินทางปลอดภัยนะครับท่าน
ทิวส์เดย์โมเทล
สวัสดีค่ะ คุณช่วยไปส่งฉันได้ไหมคะ
ฉันช่วยเธอไม่ได้ถามคนอื่นเถอะนะ
คุณช่วยไปส่งฉันได้ไหมคะ
ฉันบอกว่าฉันช่วยเธอไม่ได้
อ๋อ ฉันขอช็อกโกแลตได้ไหมคะ ฉันเคยเจอผู้ชายใจดีคนหนึ่งที่ให้ช็อกโกแลตกับฉัน ฉันไม่เคยกินอะไรที่หวานแบบนี้มาก่อนเลยค่ะ
บ้าอะไรเนี่ย ถอยไปไกลๆเลย
ได้ไหมคะ ได้ไหม ขอขนมได้ไหม มากกว่านี้ อยากได้มากกว่านี้
หยุดขอขนมได้แล้ว นี่ไม่ใช่วันฮาโลวีนยายโง่
นี่
คุณน่ะเอง
ไม่เป็นไรใช่ไหมคะ คุณดูหน้าซีดนะ
คุณไม่ควรเดินมาไม่ให้ซุ้มให้เสียงแบบนี้นะ ฉันอาจทำร้ายคุณได้
ขออภัยด้วยค่ะ แต่คุณปลอดภัยแล้วถ้าคุณอยู่ที่โมเทลนี้ ไม่ต้องกลัวหรอกค่ะ